ครับ ให้หัวอาหารหงส์นะครับ นี่ ถาดเลย ดูจะเรียกหงส์มานะครับ ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  ได้แล้วครับ คืนหงส์มาแล้ว กล้องซูมมัน อย่างนี้วะ ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ เร็วปิ๊บปิ๊บเร็วปิ๊บ เร็วเร็ว กินเร็วเร็วกินเลย กินเลย รีบ กินเลยกินเลย ปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บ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  ดูเขาจะกินไหม กินเขาหิวอยู่ เขาเขินเมื่อกี้ เขากินข้าวเปลือกครับ หัวอาหารไก่นั่นแหละครับแล้วก็มีหัวอาหารหมูอีกผสมกัน ฝนตกฝนตกครับ ขอหยุดถ่ายก่อนนะครับเดี๋ยวโทรศัพท์จะพัง ผม ครับวันนี้หวยออกนะครับ วันนี้หวยออกครับ ใครเข้ามาดูก็ขอให้ร่ำให้รวยซื้อหวยถูกนะครับผมสาธุโอมาลาพานพาโชควาสนา ขอให้คนที่เข้ามาดู มีวาสนาครับถูกหวยร่ำรวยซื้อหวยถูกครับการงานที่ดีมั่งมีสีสุขนะครับสาธุเพียง